สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้มาอยู่กับรายการอัพตัวเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมรายการของเรานะครับผมจะเป็นรายการที่แนะแนวการอัพค่าพลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ด Epic Booster การ์ด Standard หรือว่าการ์ดเพชรในตมและการ์ดไฮไลท์ต่างๆช่องเรารับแนะแนวหมดนะครับผม ในส่วนของคลิปนี้ก่อนรับชมคลิปนะครับผมกดใจติดตามให้กับคลิปช่องเรากันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมคลิปเนื้อหาด้านในกันเลยนะครับผม เนื่องจากวันนี้เป็นวันจันทร์ทางเกม eFootball หรือว่าเกม Pes นะครับผมได้เพิ่มตัวละคร Epic Booster เข้ามาให้พวกเราได้สุ่มนะครับผม โดยจะมี Nedved นะครับผม ดาวิด แล้วก็ Albertini นะครับผมโดยจะมาใน 3 ตัวเนาะนำทัพมา Epic Booster เดี๋ยวส่วนการ์ดไฮไลท์นะครับผมจะมาแนะนำในคลิปหน้าคลิปนี้ผมมาแนะนำการนับค่าพลังของ Epic Booster 3 ตัวนี้กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนของตัวแรกนะครับผมดาวิดนะครับผม สกิลนะครับผมสกิลมี10สกิลนะครับผมมีสกิลเคลียร์บอลนะครับผมมี Fighting Spirit สกัดบอล Knuckle Shot สกิลยิงมี Man Marking ประกบคู่แข่งนะครับผม Muscle Turn Sole Control ตอกส้น สไลด์แล้วก็ blocker นะครับผม ถือว่าครบเครื่องนะครับผมสำหรับสกิลนะครับผมของดาวิดนะครับผม สามารถยิงได้เข้าบอลได้สกัดบอลได้เลี้ยงบอลก็มีนะครับผมสำหรับดาวิดร่างนี้นะครับผม ในส่วนสกิลที่ควรเพิ่มนะครับผมเพิ่มสกิลส่งบอลเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับดาวิดนะครับผมมีสกิลแทง passing แทงทะลุช่อง Vantage Pass Rotate Pass พวกนี้ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับผมแล้วสกิลสำคัญเนาะ One Touch Pass เพิ่มเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับผม หรือถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะเพิ่มสกิลเลี้ยงบอลสกิล Double Touch ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีก การอัพค่าพลังนะครับผม ดาวิด นะครับผมแนะนำแค่2เนาะสำหรับการอัพค่าพลังนะครับผมร่างนี้เป็น Destroyer นะครับผม เดี๋ยวเรามากด auto นำทางกันเลยนะครับผมสำหรับการอัพค่าพลังนะครับผม ดาวิดร่างนี้จะตันอยู่ที่102นะครับผม ส่วนการอัพค่าพลัง เดี๋ยวผมจะปรับให้สมส่วนเนาะ เราจะลดนะครับผม การป้องกันออกจาก13เหลือ12นะครับผม แล้วเรามาเพิ่ม ในส่วนของ speed ต้นนะครับผม1เนาะ speed ต้นเพิ่ม1ลด dribbling ลงนะครับผมให้เหลือ1นะครับผม เพิ่ม passing 1นะครับผม แล้วมาเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับผม นี่ครับผมจะอยู่ที่102เหมือนกันนะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายมา speed ต้นนะครับผม แล้วก็การส่งบอลนะครับผมสายนี้จะเน้นส่งบอลเนาะค่าพลังป้องกันก็ถือว่าสูงเหมือนเดิมนะครับผม วิ่งเร็วเนาะสำหรับ speed ต้นยิงไกลได้นะครับผมสำหรับสายนี้ ส่วนสายที่2เนาะเป็นสายที่ผมแนะนำอย่างมากเลยเนาะสำหรับดาวิดนะครับผม ลด passing นะครับผมให้เหลือ5เพิ่ม dribbling 4นะครับผม มาเพิ่มรองเท้านะครับผมให้หมด ค่าพลังตัน 102 เหมือนกันนะครับผม ที่แตกต่างมาเนาะเราจะลดการส่งบอลนะครับผมเหลือสีเขียว แล้วเรามาเพิ่ม speed กับ stamina ให้ 100 เนาะสำหรับสายนี้ผมแนะนำครับผมวิ่งเร็วยิงก็แรงนะครับผม ส่งบอลก็ส่งได้อยู่เหมือนกันเนาะการเลี้ยงบอลก็อยู่ปานกลางนะครับผมสำหรับดาวิดนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่โกงแล้วน่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับดาวิดนะครับผมตัวต่อมานะครับผม Albertini นะครับผมตัวนี้เป็น DMF สไตล์เป็น O Poacher นะครับผมสไตล์ O Poacher เนี่ย จากที่ผมสังเกตจะเน้นในการส่งบอลนะครับผมสำหรับ O Poacher สไตล์นี้ มาดูสกิลกันก่อนนะครับผมสกิลมี Captain City Fighting Spirit First Time Shot เป็นสกิลยิง Long Range Curler ยิงปั่น Long Range Shooting ยิงไกลมี One Touch Outside Curler ไซก้อย อันนี้เป็นสกิลยิงจุดโทษ มี Rising Shot มี Vertex Pass นะครับผม ก็เดี๋ยวส่วนการเพิ่มสกิลเดี๋ยวมาเพิ่มทีหลังเนาะเรามาค่าพลังนะครับผมว่าค่าพลังค่าไหนจะสูงนะครับผม เดี๋ยวผมกด auto นำทางไปอีกเช่นกันนะครับผม สายแรกนะครับผมเราจะลดนะครับผม defending ให้เหลือ 12 นะครับผม ลด passing เหลือ 7 นะครับผม แล้วเรามาเพิ่มในส่วนของ shooting เนาะ เป็น 4 นะครับผม เพิ่มรองเท้าเป็น 10 นะครับผม นี่ครับผมจะเป็นสายแรกนะครับผมสำหรับ Albertini นะครับผมค่าพลังตัน 102 นะครับผมเราจะเพิ่มในส่วนของ stamina แล้วก็ความโค้ง ค่าพลังอันนี้นะครับผมจะเป็นค่าพลังที่เราจะสามารถยิงบอลได้นะครับผมเข้าประตูได้หรือว่าเปิดบอลได้นะครับผม Roulette Pass การส่งบอลสีฟ้าหมด ball control ก็สีฟ้านะครับผม Defending ก็สีฟ้านะครับผม ค่านี้เป็นค่าพลัง 102 เนาะสายที่ 2 จะตันอยู่ที่ 101 นะครับผมเราจะลด passing ลงเหลือ 6 dribbling จาก 4 เหลือ 2 ครับ เพิ่มอันนี้นะครับผม ยังไม่พอเนาะมันต้องเพิ่มเป็น 8 นะครับผมเราจะ ลด ในส่วนของความแข็งแกร่งของร่างกาย แล้วมาเพิ่มนะครับผม ความเร็วต้น เป็น 8 นะครับผม ก็สายนี้จะเป็นสายที่ใช้ความเร็วนะครับผม speed ต้นจะอยู่ที่ 90 นะครับผมมีความเร็วสำหรับสายนี้ ค่าความโค้งก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมลดในส่วนของ dribbling ลงเนาะ passing ก็ลดลงไปสักนิดเนาะค่านี้นะครับผมจะเป็นค่าที่ผมแนะนำเนาะจะเป็นสายที่วิ่งเร็วนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับผม สกิลที่ควรเพิ่มนะครับผมตัวนี้นะครับผมค่าพลังป้องกันนะครับผมดีนะครับผมเพิ่มในส่วนของสกิลป้องกันเข้าไปก็ได้นะครับผม blocker สกิลเคลียร์บอล man marking ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ แถมยังยิงแรงเนาะเพิ่มสกิลยิงแรง dribbling shot knuckle shot เข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม แล้วการส่งบอล ค่าพลังก็ไม่ได้แย่สำหรับตัวนี้ เพิ่มแทงบอลทะลุช่องเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมถือว่า ดีเลยเนาะสำหรับการเพิ่มพลังแนวนี้ติดอาวุธเข้าไปนะครับผมจะสามารถทำให้ตัวละครนี้แข็งแกร่งหรือว่าโกงยิ่งขึ้นนะครับผม มาสู่ตัวสุดท้ายนะครับผม Nedved นะครับผมเป็นตัวไฮไลท์ของแพ็คนี้เลยนะของแพ็คนี้เลยนะครับผมสำหรับ Nedved ร่างนี้มาในสไตล์ Hole Player นะครับผมอายุ 31 ปีนะครับผมสำหรับ Nedved เป็นตัวที่น่าสุ่มนะน่าหามากสำหรับตัวนี้นะครับผมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเนาะสำหรับ Nedved นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีกทั้งสองข้างกองกลางก็เล่นได้นะครับผม มาดูสกิลนะครับผมสกิล มีสกิลจบสกอร์ด้วยท่ายาก Dribbling Shot สกิลยิงมุด Long Range Curler เป็นสกิลยิงปั่น Long Range Shooting เป็นยิงไกล Massage Turn สกิล turn ตัวกลับหลัง Outside Curler เป็นสกิลไซก้อย Pinpoint สามารถเปิดบอลได้นะครับผมเป็นสกิลเปิดบอลริมเส้นเนาะถ้าใครเอาไปยืนปีกนะครับผม Rising Shot สกิลยิงเหินแทงบอลนะแทงบอลทะลุช่อง Vortex Pass นะครับผมมีสกิลส่งด้วยถือว่าครบเครื่องนะครับผม ส่วนการอัพค่าพลังผมมีให้อยู่ประมาณ 2-3 แบบนะครับผมสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังนะครับผม กด auto นำทางนะครับผม ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 103 นะครับผม แพ็คนี้ค่าพลังเกิน 100 หมดทุกตัวเลยเนาะ102 102 แล้วก็ 103 เนาะสำหรับ แพ็คนี้นะครับผม ค่าพลังแบบแรกเลยนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับผมเราจะลดรองเท้านะครับผมเหลือ 7 speed ต้น เหลือ 6 นะครับผมเรามาเพิ่มในส่วนของการส่งบอลหมดเลยเนาะ อันนี้จะเป็นสายแรกที่ค่าพลังตัน 103 เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มแค่การส่งบอลเข้ามานะครับผมสำหรับ Nedved สายแรกนะครับผม ส่วน Nedved สายที่ 2 นะครับผมจะ ค่าพลังอยู่ที่ 102 นะครับผมเราลดรองเท้านะครับผมเหลือ 6 แล้วเรามาเพิ่มแค่ shooting เนาะ นี่ครับผมจะค่าพลังจะอยู่สีเขียวแล้วก็สีฟ้าหมดเลยเนาะฝั่งนี้ขาดแค่สกิลโหม่งเนาะ ขาดแค่ค่าพลังการโหม่งนะครับผมค่าพลัง speed ต้นก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม stamina 99 เนาะเกือบตัน 100 ส่วนสายที่ 3 นะครับผม สายที่ 3 เราจะลดนะครับผมในส่วนของ passing ให้เหลือ 6 เนาะ เพิ่มรองเท้า 8 ไม่ใช่ speed ต้น 8 นะครับผมรองเท้าก็ 8 เหมือนกัน แล้วเพิ่ม shooting ด้วยนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นสายที่ 2 นะครับผมลดการส่งบอลลงมามาเพิ่ม speed ต้น แล้วก็เพิ่มค่าเกมบุกนะครับผม แล้วก็เพิ่มความโค้งนะครับผมสามารถตัดไหนเข้ามาปั่นได้ หรือใครเอาไปยืน ในส่วนของกองกลางก็สามารถยิงไกลได้นะครับผม stamina ก็ 101 ยืนเกม หรือว่ายืนในสนามได้ยาวๆเลยนะครับผมสายนี้เป็นสายที่ผมแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับ Nedved ส่วนสกิลที่ควรเพิ่ม ควรเพิ่ม Double Touch นะครับผม Flip Flap Sole Control นะครับผม นะครับผมสำหรับ Nedved นะครับผม ส่วนสกิลอื่นๆนั้นเพิ่ม Fighting Spirit เข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับNedved เพิ่ม One Touch เข้าไปนะครับผมเอาไว้ชิ่งบอลต่อบอลนะครับผม ส่วนสกิลยิงไกลถือว่ามีเยอะแล้วเนาะสำหรับ Nedved ถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มในส่วนของ Knuckle Shot หรือว่า First Time Shot เข้าไปนะครับผมสำหรับสกิลยิงไกลสกิลส่งบอลก็มีครบแล้วนะครับผมสำหรับ Nedved นะครับผมถือว่าครบเครื่องแล้วเนาะสำหรับ Nedved ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะแนวการอัพค่าพลังนะครับผมของแพ็คอิตาเลียนลีกนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดใจกดติดตามให้กับคลิปช่องเรากันด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับการอัพค่าพลังตัวไหนก็สามารถกดติดตามรอกันไว้ได้เลยนะครับผมกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
See my confidence is shaking.